ดูเข้ามาดู
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง mickeyth ก็ เรามาเล่นแบบ Brookhaven ก็ แบบนี้ก็เป็นแบบที่คนไทยมาเล่นเยอะมากตอนคืน ใครแบบไม่เชื่อก็ ดูได้ตอนคืน คนเล่นเยอะแบบ5 ทุ่มเนี้ยคนเล่นเยอะและ4 ทุ่ม แต่3 ทุ่มบะทุ่มหนึ่งเนี้ยคนไม่ค่อยเล่นกัน นี่อันนี้คือไมก้า นี่คือสิ่งที่ไมก้าแต่ง
โอ้ย
ชื่อว่าอะไรไมก้า
ว่า
มานี่ไมก้ามาข้างๆมา
ก้อน เมฆ
อันนี้มานี่
ว่ากล่องก้อนเมฆ
มานี่ กล่องก้อนเมฆชื่อนะ มีปีกด้วยปีศาจเป็นปีศาจแท้ๆ ไมก้าเราไปไหนดี
ที่ไหนกัน
ทำอะไรดีอะ
เราทำอะไรดี
ไมก้ามาใกล้ๆหน่อยคน
ฉันดูบนอะไร
ผู้ชมไม่ได้ยิน
ฉันขึ้นเร็วมาก
ไม่กล้าขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะปะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ
ไปกะ
ไปเถอะ ไป
ไปที่สถานีตำรวจเหรอ เอาไม่กล้าหลุด อันนี้คือไม่กล้าเล่นโทรศัพท์ไงมันแบบเน็ตไม่ค่อยดีมั้ง ไม่กล้าเล่นในคอมเถอะ
ไม่อยากเล่น
ขี้เกียจใช่ไหมล่ะขี้เกียจถือคอมไม่เป็นไร
ขี้เกียจ
งั้นอันนี้ก็เขาฉลองปี 2020 ยังไม่ได้ เอ้ยปี 2022 พูดผิด อันนั้นปีเมื่อ2 ปีก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวก็จะมาพาทัวร์
อยู่ไหนกันเนี่ย
ว่าเขาอัปเดตอะไรมั่ง แล้วก็เราจะไปก่อนแล้ว ไม่รอไม่กล้าแล้ว
ใจกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีอะไรอ่ะ มันเห็นอะไรเลยเมื่อกี้ชั้นกลางๆเนี่ย
โอเค
ฮึบ ไม่กล้าห้องลับไม่กล้า ตรงนี้มันมีห้องลับ
ไม่ค่อยรับตัว
ทุกคนห้องลับอีกจุดหนึ่งนะ เฮ้ยไม่กล้าห้องลับ ไม่กล้าเนี่ย เอ้ย เก็บไม่ได้แต่มันมีเลข 655555 6555ใช่ไหม6 5 4 ตัวโอเค6 5 4 ตัว เฮ้ย6 5 4 ตัวใช่ไหม
มาขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ
โอเค มันต้องไม่กล้า ไม่กล้าคิดดีตรงไหนที่มันเป็นไอเนี่ย ที่เขาให้ใส่รหัสอะ ตรงไหนวะ ตรงไหนนะ
เฮลิคอปเตอร์
คิดดิ
คิดว่า ว้าย
ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
โอ้ย
<laughs> ไปก่อนแล้วนะ
เราต้องตามเขาไป
ขับรถตามมานะบ๊ายบาย6 5 ตัว6 4 ตัวใช่ไหม เฮ้ย6แล้วก็5 4 ตัว
โอเคดู
มันต้องเป็นรหัสแถวเนี้ย
เอาไปเก็บชุดก่อน
ใครรู้ว่ามันต้องเปิดประตูตรงไหนก็ หรือว่าตรงไหนต้องใช้ รหัสอะไรก็บอกตรงนี้จำได้อยู่มันจะเป็นห้องอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราลองเข้าห้องนี้ อ๋อแป๊บนึง มีคีย์การ์ดก่อนอ้าว ไอ้ทุกคนเดี๋ยวจะมาไขปริศนากันไม่กล้าเราได้สิ่งที่เราต้องทำแล้ว
ไขปริศนาเหรอ
ใช่ ทุกคนแป๊บนึงใช้ speed 70ไปเลยทุกคนไม่กล้า ใครกดปุ่มเนี่ย ขับรถไปก่อนแล้ว มันอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ทุกคนมันอยู่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวเราไปที่โรงพยาบาลกัน อยากรู้ไหมทำไมต้องใช้ monster truck ไม่ใช่ชอบนะ คือมันดีไม่กล้าเป็นไร อ่ะก็มันดีแหละแค่นี้คือมันข้ามได้ทุกอย่างใช่ป่ะไม่กล้า
ใช่
ใช่ <laughs> กล้าพูดได้ดีไม่กล้า <laughs> ดี ชนต้นไม้เลย เนี่ยนิสัยเป็นอย่างนี้แหละชอบขับ เดี๋ยวจะเผยแพร่วิชาทะลุบ้านให้ดู ไม่กล้าเดี๋ยวพี่กี้จะเผยแพร่วิชาทะลุบ้านให้
เข้ามาเต็ม
นี่ทุกคนคีย์การ์ดมันเดี๋ยวนี้อ่ะ ไม่ใช่คีย์การ์ดหรอกเขาจะให้เรามาห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่โรงพยาบาล กดตายดีกว่า
บาย หวันดี
ที่ไหนนะ มันเป็นอ๋อ สถานีตำรวจ
มันบดีอยู่ไหนอ่ะ
นี่ ไอ้ก้าเดี๋ยวไปกี้เตรียมโคมไฟไปก่อน อ่ะทุกคนอันจะห้องลับของสถานีตำรวจมันสองที่นะ เฮ้ย มันมีวอมา ไอ้ก้าเรามาดูของใหม่กันเมื่อก่อนมันไม่มีวอนะทุกคน ไอ้ก้าถือวอดิ
ไหนวอ
เนี่ย
เควอ
ของตำรวจแท้ๆเลยเนี่ย
ตำรวจ
ไอ้ก้าปะเราขึ้นกัน อุ๊ย
เข้าท่อ
นึงนะเอาไฟฉายก่อน เนี่ย แล้วก็ติ ชุบ ไอ้ก้าแป๊บนึงถือไฟให้ จำได้อยู่ตอนนี้
ก็เป็นอย่างนี้ ว่าจะไม่จะไหนที่
มันทะลุได้แน่เลย
เรามันเล่นตัวอุ้ยไอ้ผมตก ตาย
ไม่กล้าไปแหละ เฮ้ย
สัตว์เลี้ยง
นึงมองไม่เห็น
กี้อันพี่กี้ร้านขายสัตว์เลี้ยง
นี่ไง อ่ะไอ้ก้าพี่กี้มาเอาคีย์การ์ดก่อนนะ
พี่กี้ไปดูสัตว์เลี้ยงไหมอ่ะ สัตว์เลี้ยง
โอเค ดู
ซื้อตัวไหนดีอ่ะ
พี่กี้เก็บมาได้แหละ
ขยะกล่องหรือว่ารถถังกล่องอ่ะ
เอาสองอันเฉย ไม่ต้องไม่กล้าตอนนี้พี่กี้กำลังต้องไอ้นี่อยู่ หาทางออกก่อน ใช่ไหมกดแล้วก็ออกมา ออกตรงนี้ ไอ้ก้าปะ
พี่กี้
เดี๋ยวไปเรื่อง
เดี๋ยวจะไปเลือกก่อน
ใช่ ไม่กล้าแต่พี่กี้ก็ไม่มีเวลาเลยมาเล่นแบบนี้นะ เพราะตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่ไหมล่ะ ไหนอะไหน นี่เป็นกล่องเลยเนาะเนียนนี่ตัวนี้ชื่อว่ารถถังกล่อง อันนี้เวอร์ชันอีกแบบนึงมันก็คีย์คอมา
เอามา ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วเหรอ
ใช่ มา6แล้วก็54ตัวทุกคนมา มันจะเป็นรหัสลับที่ห้องนี้หรือเปล่า เพราะว่าหรือว่าอาจจะเป็นที่โรงเรียนก็ได้ที่โรงเรียนเขาให้ใส่โค้ดอะไรทุกอย่าง แต่ห้องลับเนี้ยมันน่าจะเป็นของตำรวจ นั่นไงเห็นไหมนั้น ไปกันเถอะทุกคน
บ้าน อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับธนาคาร
ก็ว่าเขา
จะทำอะไรหรอ
อ๋อก็ ไป ใส่โค้ดไง
จะทำอะไรอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ดูจากยูทูบเบอร์ใครมาเลยนะเพราะว่าใช่ไหมแม่ก้าพี่กี้ไม่ดูจากยูทูบเบอร์
ใช่ครับ นึกว่า
เปิด
ทำอะไรหรอ
ไง
จะมาทำอะไรอ่ะ
ออกมาดิ
นี่เราจะมาทำอะไรเนี่ย
6
พี่กี้ มันอายุเท่ากันเหมือนโซนิกไหมอ่ะ
teleport
นี่เดี๋ยวก่อน
อะไร
จะมาทำอะไร
พี่กี้เข้ามาห้องนี้พี่กี้ไม่รู้6
จะมา
50ไม่ใช่เหรอ
นี่นะ
เพราะไอ้ก้าเต็มตัวกดปุ่มตรงนี้โอเค แต่มันก็จะต้องกดปุ่มตรงนี้นะ
ผมกดปุ่ม
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบิกกี้นับ 1 2 กด
ซ้ำ กด
ได้ปะ ได้ปะ
ได้
โอเคไม่กล้ามันมีแหละมันไม่ใช่ไปไม่กล้ามา
โอเค
โรงเรียนแล้ว ไม่กล้าไป
โรงเรียนเหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์เว้นของพี่กี้ไหมอุ้ยคนบินกัน3คนไม่กล้า
ในบ้าน ไหน
เห็นไหม นี่ไง ไม่กล้ามาขึ้นมอเตอร์ไซค์เว้นของพี่กี้
เดี๋ยวผมไปบินก่อนนะ
ไม่ต้อง พี่กี้ถ้าพี่กี้ได้อะไรมาพี่กี้ไม่
แล้วก็ผมเป็นเฮลิคอปเตอร์
<laughs> ผมเป็นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมบินให้
บินไปเลย เว้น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 
เอ็น
และที่โรงเรียนไป ตุ้ม รถ แรงรถแรงเกิน รถแรงเข้าโรงเรียน
รถแรงเข้าโรงเรียนเหรอ รถเรียนรถเข้าโรงเรียนเหรอ
เออรถเรียนรถเรียน
เจ๋งอ่ะ
รถโรงเรียน เฮ้ยไม่ใช่ดิที่โรงหนังโอ้โหไม่ได้เล่นนานลืมทุกคนเห็นปะ นี่ไงทุกคนรู้หรือยังคนที่ไม่ได้เล่นนาน พี่กี้มาผิดที่มาโรงพยาบาลรอบแรกรอบสองมาผิดที่อีกมาโรงเรียน พี่กี้อยากไปเรียนใช่ปะเนี่ย ตรงที่ ห้างเอ๊ะไม่รู้ใช่ห้างหรือเปล่า
อันไหนเหรอ
แต่ที่นี่มีโรงหนัง
โอ้วันเดียวผม
แล้วเป็นห้องดูหนังเหมือนกันเนี่ยทุกคน
เฮลิคอปเตอร์
เขาคงต้องอัปเดตอะไรมาห้องเนี้ย
สวัสดีผมเป็นเฮลิคอปเตอร์
อยากว่าใส่โค้ด
ผมแล้วจะไปตรงไหนดีนะ อ๋อ
ทุกคนนี่มันหนังใหม่
หนังอะไรเหรอ
เอ้ยไม่กล้าออกมาพี่กี้
ฮักกี้วักกี้เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
หนังอะไร
มันคืออะไรไม่รู้ เฮ้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นหนังทหารใช่ป่ะทุกคนจำได้ปะ
ใช่
เฮ้ย เราลองเราใส่อีกรอบนี้6 5 5 5 5 6ได้ปะ5 5 5 6เป็นเครื่องบิน
9
ไม่ เนี่ยเขาเปลี่ยนหนังจริงด้วย เฮ้ยแล้วถ้าเราลองใส่เป็น
แล้วก็ซอมบี้อ่ะ
6 5 5เอ้ยเดี๋ยว
พี่กี้ซอมบี้ไหมอ่ะ
5 5 6 5ได้อะไรปะ
ซอมบี้อ่ะ
อะไรปะ
พี่กี้มีซอมบี้ไหมอ่ะ
ไม่มี งั้นเราใส่5 5 5
ลอง
5 6 ทุกคน
รหัสก็เป็นซอมบี้
เรารู้แล้วว่ารหัสมันก็คือที่นี่ ก็มาเป็นหนังแท้ๆของเขาแต่หนังแท้ๆของเขาน่าจะคือ
พี่กี้มีซอมบี้ไหมอ่ะ
ทหารไม่มี
โอเคไม่กล้าจะไปไหน ไม่กล้าไปที่ไหนดีอ่ะ เครื่องบิน
หนัง
ไปที่ไหนดีนะ
ความจริงก็อยากแข่งรถกับไมก้าอันนี้คืออะไร เฮ้ยอันนี้เป็นที่ เป็นแบบเหมือนที่ เฮ้ยขับเฮลิคอปเตอร์แข่งกันอันนี้น่าสนใจไหม สนใจปะ
ไหน
ขับเฮลิคอปเตอร์แข่งกัน
ใช่สิ
อันนี้กดคลิกแล้วเนี่ยมันไม่ได้เนาะ ดูแล คนที่รู้เรื่องอันนี้ได้ก็คือ
กินอันนี้คืออะไรหรอ
ไม่รู้ครับ
โอเควันนี้มันก็จะไปที่ไหนดี โอเควันนี้มันก็มาดูที่ไหน
เฮ้ย ทางบ้านแกเป็นสีม่วง
โอ้สวัสดี
เฮ้ยเอ้ยดีวิก้า
สวัสดี ฉันเอง
ไม่กล้าเราไปแคมป์กันเถอะ
จะไปตั้งแคมป์เหรอ
อือฮะ แพลวแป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 ลวดิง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 ตุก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  มันน่าจะมี game pass ใหม่มาแน่เลย นี่ไง game pass แบบใช้ของแบบ มันดูรู้ได้อะโอ้ยใครจะไปซื้อทุกคน
ระบายสี
แค่เนี่ย แค่ระบายสีนะ แบบ150 บาทอันนี้ยังพอได้นะ แต่ไม่ซื้อหรอก
แต่ว่า Robux แพงมากเลยเหรอ
อยู่ที่ไหนอะ จำได้อยู่แถวนี้ วัน ไอ้ก้าเราได้มากี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคนขอแบบขอเนี่ยนะ อุ้ย14 นาทีแล้ว
ทำไมนายวิ่งเร็วจังเนี่ย ขับสเก็ตบอร์ด
ไอ้ก้าวิ่งแข่งกันเป็นปะวิ่งแข่งกันปะเอาสเก็ตบอร์ดมา
ผมเอาสเก็ตบอร์ด
เอามา อ่ะ หนึ่งไม่ต้องใช้สเก็ตบอร์ดไม่ใช้
หนึ่ง
หนึ่งสองไป
สองสาม เร็วเร็วเร็ว
เอาวิ่งมา เอาวิ่งมาดิวิ่งมาเลย
เร็ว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 
เอาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปนั่นหน้าเลย อีกี้วิ่งเร็วพี่กี้มันจะแฟด
ไม่มี
ไปไปไป
เว้
อะไรตลกอะไรเฮ้ย พี่กี้ก็วิ่งเร็ววิ่งเร็วสุดแล้ว
เว้
ตามไม่ทันอยู่แล้ว นักวิ่งแห่งชาติ ไปนักวิ่งแห่งชาติวิ่งนำไม่กล้า ตามนักวิ่งแห่งชาติไม่ได้หรอก ใครวิ่งไปถึงก่อน
อะไร ลองฮอส
ใช้ม้า แต่ก็วิ่งตาม
ลองฮอส
วิ่งตามไม่ทันอยู่นี่นักวิ่งตามนักวิ่งแห่งชาติไม่ได้
ลองฮอส
พี่กีชนะ
เฮ้ย น่ากลัวมากเลยลองฮอสเราไปดีกว่าไหมเนี่ย
ไม่ต้องเอามาไม่กล้ากางเต็นท์
เราเอา
เป็นไงไม่กล้า
เราเอาตรงไหนดี เราตรงไหนดี แล้วพี่เราเอาตรง ที่เราไปเอาตรงไหนดีอะ
ไม่รู้ ประเด็น
เราเอาตรงนี้ไหมอะ
ตรงนั้นไม่กล้าพี่กี้ขอ
เราเอาตรงนี้ไหม
ประเด็นนะไม่กล้า อยู่ไหนอะ ไอ้ก้าตรงไหนต้นไม้เยอะมากเลยอะ ตรงไหนต้นไม้เยอะ อีอะ เป
ตรงนี้
ฮะเอ
ต้นไม้เยอะ
ฮะเฮฮะเฮฮะ
มาลองฮอส
ปะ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 เปฮะเฮฮะ
เอาทำไมก็เป็นอย่างนี้
อีอะ โพ
เอา
ดูจากเมืองธรรมาตอนนี้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ทุกที่เลย
พี่กี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไหนมันเป็นไง
ติด
กระโดดก็ไม่ได้ เอ้านี่ไงได้แล้ว อีอะอีอะอูอะอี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 อะ
ลองฮอสเราไปดีกว่าไหม
พี่กี้เจอแล้ว ที่ตั้ง
ลองฮอสเราไปดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้สวยหรูมากเลย
ตรงไหน
แคมป์ไซต์ ที่แคมป์ที่สวยที่สุดเลยจาก
ทะเลเหรอ
ใช่ ทุกคนเหมือนในภาพเลย ใช่เลยเนี่ย อุ้ยน้ำร้อนอะไร อ๋อน้ำร้อนน้ำร้อนตรงนี้เป็นน้ำร้อนอ๋อ น้ำอุ้ย ทุกคนตรงนี้มันเป็นสีแดง น้ำร้อนจริงตรงนี้เป็นน้ำร้อน
พี่กี้อยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้น้ำธรรมดา ร้อนธรรมดา
อยู่ไหนกันมา
ร้อนธรรมดา
เรามาตามหาพี่กี้กันไหมอ่ะ
โอ้
เจ้ามา
เรามาตั้งแคมป์ดีกว่าเมื่อกี้ตั้งแคมป์ก่อนละ
เจ้าแก่ ลองฮอส เรามาหาพี่กี้กันไหม
ไอ้ก้าเราใช้กล้องส่องไกลด้วยเผื่อจะมีคนมีคู่รักกัน
อยู่ตรงไหนพี่กี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงทะเลไง อีไอ้ก้านอนคนละเต็นท์นะ
อยู่ตรงไหนอ่ะพี่กี้
ตึงดึงดึง
ติ๊ง
ติงตั้งตุง
อยู่ตรงไหนด
ตึงี ดึงดึงอ๋อหยุด
อยู่ไหน แล้วก็หาไม่เจอ
ขับวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ไอ้กี้นอนแล้วนะ ดิงดิงดิง ตึงตึงดึง ปูปะปะ ปีปะปะ
มีบ้านลุง อันนี้บ้านลุง
เอาต่อเลยคุณ
ที่พามา
อ่ะ ต่อเหมือนไม่ได้เล่นเหมือนไม่ได้คุยกับคนดูเลย อ่ะยิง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 
เราเอาบ้าน
มันกล้าสร้างบ้านแล้วโอเค โอเคเรามาแช่น้ำร้อนดีกว่าล่ะ เราก็ต้องว่ายน้ำไปเรื่อยๆอันนี้คิดว่าเราน่าจะเล่นไปแล้วโอเค ก็จะจบคลิปแล้วยังไหมอะพอได้แล้วเนาะ
ยังไม่จบเลยนะ
โอ้โหไม่กล้า20 นาทีแล้วแม่เอ๊ะไม่กล้า นี่อุ้ยนี่เป็นน้ำตก น้ำตกเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
พี่มดคะเวลากดน้ำแล้วมันอืดขึ้นมาค่ะ
มา นี่มันคืออะไรนี่ นี่คือมันคือ
อันไหนหรอ
มีด ชิงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไร
โอเคคนดูอันนี้มันคืออะไรไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย โอเค นี่ไงอ๋อปกติมันจะไม่มีทุกคน แต่ทุกคน ไม่กล้าบ้านไม่กล้าอยู่ไหนนะ เอามาหากันทุกบ้านทุกคน ไม่บ้านไม่กล้านี่ไง โอ้โหไม่กล้าอยู่ซอยที่เต็มๆแล้ว ไม่กล้าลบบ้านนี้พี่เกียกสร้างบ้านนี้ได้ไหมอะ
ได้สิ
ลบบ้านเร็ว ลบบ้านเร็วลบเลยลบเลยลบเลย
ลบไหน
ลบบ้าน
ลบบ้านคนอื่นเหรอ
บ้านไม่กล้า พี่กี้จะสร้างเป็นบ้านพี่กี้ ลบยัง
ไหนตรงไหนไม่เห็น
ลบ ให้มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นลบไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปมาแล้ว
นอนคนละบ้านกันเลย
ไม่กล้านอนบ้านเดียวกันเป็นพี่น้องกันนอนบ้านเดียวกันดิ เอาบ้านหรูๆอะ
แค่เราบ้านอันที่นอนข้างนอก อันไหนที่เป็นข้างเนี่ยอันนี้เป็น
เอาวะ เอาบ้านลุงหลัง เฮ้ย บ้านใหม่ไม่กล้าเนี้ย
ไม่
เดี๋ยวพี่กี้เรียกเองบ้านลุงหลัง
เอานี้ไหมอะเหมือนข้างนอกเลยอะ
เอาบ้านลุงหลัง
เอาบ้านดุกแหลกก่อ
ไม่ใช่เอาบ้านลุงลังเลย <laughs> บ้านใช้ได้ดีมาก มา พี่กี้จะใช้วิชานินจาเข้าบ้าน ไหนบ้านคนนี้ล็อกไหม ล็อกเอาบ้านแบบคนที่มันแบบเนี่ยคนนี้บ้านคนนี้ไป ไอ้ก้าเรามาใช้วิชา
พี่เกมก็จะเอาบ้านไหน
แอบเข้าบ้านก่อน
พี่เกมก็จะเอาบ้านไหนดีอ่ะไม่ก็ไม่มีเลยอ่ะ
เอาบ้านไหนก็ได้ บูอ้อโอ
บ้านพวกนี้ไม่ใช่อ่ะ
ทุกคนมา เราจะเปิดเผยวิชานินจามาให้ดู คนนี้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ดูอยู่
เราอาจจะแกล้งเขาอ๋อ
บ้านหลง
ปิดแอร์ลงล่างเถอะเหลือจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง ต่อโอเคทุกคนตอนนี้
ถ้าใช้ลงค่ะใช้ถังราดเอาค่ะ
เราต่อ
จ้าจ้า
ขึ้นไปทุกคน
ราดให้แล้ว
อ่ะ อุ้ยแอบขึ้น
จ้าจ้า
เราต้องแอบขึ้นไปก่อนนะทุกคน อ่ะ
จ้า
ชิบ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 กดดิอ่ะ อยู่ตรงริมไว้แล้วก็รู้สึก
คุณปิดแอร์
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถ่ายคลิปอยู่ เขาอยู่นี้ เขาลอยออกแป๊บนึงเราทำการ อันนี้ไม่ได้ลูกจิตนะ สอน
ปิดแอร์ไปเล่นข้างล่างเถอะ
ไว้ใส่คลิปอยู่
เดี๋ยวพักแอร์มั่งเร็ว
ปิดแอร์ดิปิดแอร์ดิ โอเคต่อทุกคน เขาไม่ผีหรือเปล่า ยิงใส่หน้าเหรอ
กินอะไรเนี่ยลักกี้กินอะไร
กินแหละ
กินไม่ได้เลย
ยิงใส่หน้าเอือ เนี่ยทุกคนแต่ก็ต้องระวังหน่อยก็ต้องเอ็ดนะโอเคไม่งั้นคลิปนี้ขอจบแล้ว
ไม่ได้เลยของพ่อเนี่ย
ก็จะลงข้างล่างแล้ว คลิปนี้นานจุดแล้วโอเคงั้น คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากให้เล่นเกมไหนแล้วก็ส่งมาได้เลยแต่อยู่เป็นเกมผี งั้นพอไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ